มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนวะอยู่นู่น เฮ้ย เห็นคนบิน
อะไรอะพี่ปา
มา
เจ็บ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 
โอ้โหชิบหาย
โหยิงไม่โดนเลยกู โดนอากาศทั้งหมด ยิงโดนอากาศทั้งหมด มาแล้ว มันอยู่ตัวเดียวไม่เห็น
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้ย
อยู่ไหนอะ เว้ยระเบิด
มันมีสไนด์พี่
ข้างหลังพี่ปา
อุ้ยทนาย ประกาศไม่ได้เร็วประกาศการไม่ได้เร็ว
โอ้โหหลังโอ้โหหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
เล่นน้อยคอยดาวจิกจิก
เล่นละครนาน
กำลังมองหาเลยแม่งอยู่ไหนวะอยู่ทางขวา
เต็มหมดเลยอ่ะ
สรุปเราไม่ได้เป็นที่เราไม่ได้เป็นตี้ที่สามเฮ้ยนี่เหลือ8ทีมเองอะ
ใช่
เราทีมที่8
มันควรดีใจไหมเนี่ยพี่ป่ายิงไปได้กันละคนเนี่ย
<laughs> นำ <laughs> นำเห็นเราสองคนแบบศูนย์นะประกาศ
ยังไม่น่าจะยิงเลยจะปาระเบิดไปแล้วอ่ะปาระเบิดไปแล้ว ติดกำแพงโดนตัวเอง
ค่ะ